นั่นจะไปแนวเก่าฮะนะ ไตฮะนะ
แนวไฟมันอยู่นี่เนาะ
เออ
เนี่ย
มันก็รับไปหาแนวเก่าข้างนอก
นี่เราจะซื้อปะเนี่ย
อันนี้ถ้าเป็นห้อมนี่เป็นห้อมเดิมติดตะกี้แต่ถ้าลัดซื้อตรงนี้ก็ตัดไปเลยครับ
นี่ครับมานี่กันเลย เอามานี่กันเลย
ไปละไปละลุงซุกทำไมไปอย่าตาย โอ้
แคบเลย
เอาน้ำมาไปมาไปมา
ตรงมาให้กันเลยตรงมาเส้น มันแผ่ฟันปุ๊บปุ๊บปั๊กนะ
ตอนนี้ก็ใช้วิธีเดินตามเส้นที่กำหนดไว้นะครับเพราะว่าภาพถ่ายทางอากาศนี่เขา ถ้าอยู่ตั้งลุ่มนี้เขาจะบาหันครับแต่ต้องดูเครื่องมือ ถ้าเดินตามห้องเดินเจ้าบ้านมันกับบ่ได้ตามแผนนะเพราะว่าเส้นทางมัน
เดี๋ยวเขามาหลังเขาเที่ยว
บ่ได้ตามตีอันเขาคำนวณไว้
โอ้โหไฟปุ๊บปั๊กปั๊กนี่
มันตัวเลยเด้อ
มาปะแห่งหนึ่งทีมครับ ทีมนี่กำลังเนี้ยยังกันอยู่
เพิ่งเขาเอาเนี่ยนะต้องหลวงเลยเนาะ
ปีแล้วไม่สร้าง
อ๋อ
ตำเนี่ยบอมแต่ถึงบอมเท่านั้น
หางพึ่ง
หลังจากนั้นก็ได้ที่งานต้นมัน
โอเคครับการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ผมขอบันทึกคลิปยาวเลยนะฮะ ท่านผู้ชมก็เลือก
นี่ครับ
ชมได้เลย
ไอ้
นี่เนาะของเขาเออแต่แค่ขาดละขาดไป
มันจะมานี่พอดีมันจะมาหัวอันนี้พอดี
โอเคมาบรรจบกันกับห้องนี้พอดีครับ
นี่นะมันจะตรงมานี่เนาะ
ตะกี้ตัวเกี่ยวตัวน้ำคนเป็นเนี่ย
ตรงมานี่กันเนี้ยครับแล้วนี่มันจะลงอัน
มันเปิ่นปีกไปตั้งปุ่น
แบคโฮจะเข้าได้ป่ะครับ
อันนี้มันต้องอยู่แขม
โคจะจ้าเนาะ
อันนี้มันลงเตียนแจงหนองพอดีเนาะ
เราก็ไม่ เจ๋งช้าพอดี
แจงซาพอดีเนาะ
ไม่หรอกตั้ง
อีแจงกันซาหลวง
จิตตื้นๆหน่อยนี่นะ
ดูโอ
เลิก
จิตตื้นแค่นะ
้ดูมันจะสุดที่นี่นะ
ตามมาตรการเขากับไม่ได้ปักกับปักเขาปล่อยเขาที่เหลือถ้ามัน
โอ้เอาไงล่ะ
สุดมันอย่างก็ขึ้นมากะ
ดูดแล้วครับ เดี๋ยวบาดมือเลย
ก็แหมก็ไม่ส่วนหนึ่งเนาะ
ค่อนข้าง
เมาละไปมัน
เดี๋ยวเขาเอาอัน
ดูด
ถ้าตรงไหนที่มันเป็นห้องที่เขาเดินเลาะขอบได้ก็คือเขาจกจากห้องขึ้นมา
ตอนนี้คือผมจะเดินตามเส้นที่เขาหมอบมาก่อน แล้วที่เหลือป๊บเดี๋ยวมันจะมีแหมชุดหนึ่งประเมินสถานการณ์มาตัวเส้นที่เขาเพียวไว้ ว่า ถ้าเขาลงได้ก็ทำได้เขาจะถามคนครับ
เขาจะเว้นแหละ
ครับเขาจะถามคนขับรถผมกำว่าจะได้เลย
โอเคตามขั้นตอน
แต่เดี๋ยวนี้คือเขาทำตามที่เขาหมอบมาก่อน
โอเคอันตามขั้นตอนก่อนตามแนวดำที่เปิดวางไว้ก่อน
ตามที่เพิ่นหมอบมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็ ปล่อยมูคนขับรถ
ประเมินเอาคนเดียวว่าเข้าได้มันได้
กำเข้าได้ไม่ได้กำ
โอเค เข้าใจตรงกัน
ประมาณเนี้ย
<laughs>
บอกแค่นี้นะ
ที่มาเอวนี่
ครับ
นั่งเลย
โอ้มีตั้งหลังเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
จ้าอีจ้าไล่ไป
นี่ครับถ้ามองด้านซ้ายก็จะเป็นแนวไฟไหม้ห่างประมาณนี้ครับประมาณ30 เมตร เขากำหนดไว้ว่าต้องเผื่อไว้ตัวนะเผื่อทำงานลาจ้า กว่าไฟจะลามมา30 เมตรนี่ก็คิดว่าน่าจะคุดตันอยู่นะฮะ แต่ปัญหาต่อไปก็คือ แบ็คโฮกันไหนจะกล้าลงมาเสี่ยงฮื้อตอนนั้นนะครับเพราะว่าพื้น ของหนองค่อนข้างเสี่ยงต่อสุดมากการสุดนะฮะ เจ้าไหนลงมาเนี้ยนี่ก็ต้องขอขอบคุณในความใจถึงแล้วฮะ
นั่นก็
แมนก็ตั้งพูดแมนก็นะคำถาม
เดี๋ยวก่อน แม่งถ่ายรูปไปก้อนปีมาแล้วถ่ายรูป นี่กัน
พจน์ที่เก้าของเขาเมื่อกี้นี่
โอ้ที่เกากินนะครับ
เพื่อนนี่ เนี่ย เราก็ไปตามเส้นเขาเนี่ย
อันนี้มา
แล้วที่เหลือกันเฮ้ยปล่อยให้คนครับ ประเมินสถานการณ์เนาะลงได้มันได้นะ
ตอนนี้คือนี่ครับมาเส้นทางที่ผู้ช่วยแก้วเดินป่ามารอบแรกเริ่มตะกี้นะ จุดเดิม
แบง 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 เก็บรูปหลายๆเด้อแล้วก็ส่งมาให้พี่กำ
อิดเริ่มได้ผลงานนี่บ่ไหวนะ
ต้องมีรูป
มันต้องมีหลักฐานยืนยันเนาะ
เพราะว่าต้องไปรายงานอันอำนวยการด้วยนะครับ
ครับเพราะเปิ้นบอก
รายงานที่เขาอันโมขอบันนังบุญนะ
ครับ
ว่าตอนนี้เขาทำ ไปถึงไหนละคืบหน้าไปถึงไหนละนี่นะ
เพราะบางทีเจ้าหน้าที่ทำหิมตายแต่มีการรายงานนี่อิดเป็นได้นะฮะ ผลงานกับบัดได้นะ งบกับบ่มา
ป้ากันมันเนาะอาจารย์ว่านี่เนาะ
โอ้มันอยู่ <laughs> แต่2 วันนี่มันไม่ได้อยู่นะไป เจียงไฮ้มาไปเจียงแสน
ครับ
ครับ
ตีอ้อมเลยเด้อ
อ้อม
อ้อมเลยครับบ่าลงพุ่น
อ้อมทางซ้ายแล้วครับผู้ช่วยครับ
ไอ้ปันไม่ปักเลยเนาะ
ฮะอ๋อนี่เราซ้ายอยู่นี่เหรอ
มันจะทำอ้อม
ทำอ้อม
ถ้าเวลาประสูบน้ำเข้ามาแล้วมันก็จะลงซ่าทั้งหมดเนาะก็เลยว่าทำอ้อมนี่
อ๋อทำอ้อม บะเอาไปจุ่มซ่าเลย
ประจุ้มครับ
โอเค อ่ะ โอเคครับตอนนี้คือมาถึงหัวมุมสระ หลวงแล้ว นะตอนนี้กำลังนี่ฮะถึงมุมสระหลวง
ไอ้น้องนายนักตัดไปเด้อ
ตอนนี้ นี่ครับเรามาถึงจุดนี้มุมสระหลวงนะครับ ตอนนี้กำลังจะตีอ้อมเข้าไปในป่าไข่เพื่อบล็อกจุดไฟไหม้ โอเค ตั้งหลังโฮกันเศร้าทะยะการม่วนพ้องก้า <laughs> เดี๋ยวไปเก็บภาพตั้งหลังสักหน่อยนะครับเป็นไทยจะม่วนกันอยู่
ลมละ หันโค้งละ
ตัวรักไปเลยนะครับเด้อ นี่ผมเชื่อว่าหลายคนนี่เคยมาหนองเล็งซ้ายเป็นครั้งแรกนี่
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะครับ ประทับใจแน่นอน
ปะดอยแล้วร้อนครับ ดอย
<laughs> ดอยกับหนองนี่อันไหนล่มลื่นกว่ากันอ๋อ ดอยยังล่มลื่นกว่าเนาะ นี่ฮะ
ร้อยแต่จะไม่ล้มเนาะ
กรมอุทยานนะฮะโอ้
มันไม่ล้ม
กระบอกเตรียมมาพร้อมอาวุธมีด
เดี๋ยวเขาว่าได้ถึงซาหลวงเขาอ้อม เขาจะอ้อมอยู่ที่นี่ก่อนก็ลงซาหลวงเพราะว่าเดี๋ยวเวลาสูบน้ำปล่อยน้ำมาน้ำมันก็จะลงไปซาหลวง หลบปีอันไม่ผมมาถึงซาหลวงเนี่ยนะครับแล้วก็เขาจะทำต่อไปก่อนนะ ฮะ ครับปะละผู้ช่วยนำทีมนำมาเนี่ยครับ ที่เขาไปตามเส้นแท็กเนี่ยเนาะที่ว่าที่เครื่องสูบน้ำแต่ว่าเนาะไปเรื่อยๆครับไปเส้นแท็กเนี่ยนะ ครับครับ โอเคครับผม ครับครับผมส่งพิกัดอย่างส่งรูปมาให้แล้วครับทายส่งให้แล้วครับ ครับครับ
โอเค ตีอ้อมไปหาของไส้ไก่เนาะ
ครับตีอ้อมไปหาของสิไกล
ครับ โอ้เพ่ครับเพ่ครับเพิก เบียงซ้าย
ยังเขาไปดูนะ
เบียงซ้ายครับมาทางเพ่มันจะไปทางปุ้น เอาไปดูเลย
ดู <laughs>
อ๋อ อ๋อใครหันนี่นะเนาะ
ตีอ้อม
อันเขากับป้าผู้ชมไปดูตัวอัน <laughs> ตอนนี้ เป็น พื้นที่ที่อัน หลายๆคนอาจจะบ่ยังบ่เคยเข้ามาแอวมาพอนะฮะในป่าไข่
เอ๊ะจะอี้จะพอมันมีลมปะ
โอ้ อยู่ฮ้อนๆนี่บ่ได้ลงน้ำก็ได้หันน้ำก็ยังดีนะครับเนาะ <laughs> โอเคครับตอนนี้เขา กำลังจะตีอ้อมเข้าไปในป่าไข่เพื่อล้อมแนวไฟไหม้
ผมเคยเดินละผมเคยเดินละ
ที่น้องถามฟังไลน์มาของเที่ยวขึ้นมาเส้นนี้
เนี่ยเส้นเนี่ยเขาเส้นเนี่ยเส้นเนี่ย
มา
อ๋อตั้งพุ่นกับเพี้ยวมาเหมือนกันนะครับอันเดียวไป
จนกัน
จนกัน
ได้ยินว่าเขาเอารถแมคโครเข้ามาปุ่นตอนบ่ายนะ
มาแล้วลงมาแล้วเขาถ่ายรูปส้ม
เขาจะเข้ามาสองกันเนี่ยนะ
อ๋ออันแสดงว่าเข้าหัวใต้กัน
ฟังนี่มากัน
โอเค
จะไกลเพราะนั้นผมเดินไปถึงเข้ากลางป่าไกล
ให้นี่ไก่หน่อย
เดี๋ยวเขาพักกันน
กิโล
พักกันเนาะ
ขนาดเดินตัวเปล่าน้ำนั่นนะ
พักกันสักกลางวันนะครับ
โอเคตอนนี้ ขอพัก
ไปที่นะ30 นาทีนึงจะพ้นห้องไกลๆนะ
แหละ
มั่วถ้าจ้าที่นี่ก็ไปชั่วโมง
โคตรง่ายครับนั่นผมอยากเสียเลย
ท่องเที่ยวตัวนี้เขาไม่ได้
ตอนไป
แล้ว
แล้วผมเดินลายไปอ่ะ ใจเขาสูบน้ำนะ เดินลายมันไปปุ๊บ ตัวนี้เจ้าห้องเลี้ยง
ตังเฮียแหละ
ครับตังเลี้ยตังครับ
โอเค
หน้าผมไปเจอตัง
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
เพราะผมอย่างผมมันจะไปออกจะตี เพื่อถึงก็หายละ